สุขใจครับ นี่สาขาอุบลครับผม อยู่แถววารินชำราบครับ ไปดูข้างในครับ อุดรไปมาแล้วครับ สุขใจ มาดูสาขานี้กับข้าวเป็นไงบ้าง บรรยากาศมันทางเดินเข้ามาครับ เมนูอาหาร
ต้มไก่บ้าน ต้มปลานิล ต้มปลาช่อน แกงไก่ แกงเห็ด เยอะแยะไปหมดเลย ไม่จบ
ปลานิลนึ่งนะ เดี๋ยว ครับ มาเสิร์ฟแบบนี้เลยครับผม เป็นหม้อเหมือนเดิม สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวนะชาแนลครับผม มาแล้วครับผม สุขใจเหมือนเดิมครับ อันนี้สาขาอุบล ขาเข้า ทางเข้าอุบลครับผม อยู่ติดถนนนะครับ เพิ่นบอกมีสองสาขา ก็เลยลองมาชิมเบิ่งครับผม อันนี้ผมเคยมาประมาณสองสามครั้งแล้วแหละ แต่อุดรเคยไปครั้งเดียวที่อุดร ต้มไก่บ้านครับ ต้มไก่บ้าน แล้วก็มีหมกปลาซิวครับ ปลาซิวเพิ่นคือตัวใหญ่แต่มันเลี้ยงได้อยู่บ่ปลาซิว มันคือตัวใหญ่ครับ แล้วก็มีไก่ย่างครับ วันนี้สั่งเป็นไก่ย่าง คลิปที่แล้วสั่งเป็นไก่นึ่ง แล้วก็มีส้มตำขนมจีนมาครับผม ข้าวเหนียวเพิ่นก็ห่อมาคือเก่าครับ ดูนะสีอะไร โอ้ ข้าวเหนียวสีม่วง ซิมหมกปลาซิวเบิ่ง ก้างใหญ่บ่เนาะ ปลามันตัวใหญ่ แกนก้างมันหลายครับ มีแจ่วพริกผงมาให้นำ สิครับ ปลาซิวตัวใหญ่แฮง มันตุ้ยครับ มีไข่ ลองต้มไก่เบิ่ง ต้มไก่บ้าน ซิมน้ำมัน น้ำใสๆ ครับ เด็ดครับ เดี๋ยวลองตำบักหุ่งมึง คักๆ ครับผม นี่เพิ่นมาเสิร์ฟแล้วครับผม ปลานิลทอด มาครับ มากินด้วยกันครับผม บัดนี้ ผมหมกปลาซิว บรรยากาศก็ดีดีครับ วันนี้ครึ้ม ต้มไก่เพิ่นเป็นหม้อ สีเพิ่นใสๆ ครับ บ้านๆ แต่เข้มข้นครับผม น้องแชมป์ ไม่ต้องลุกอยู่นั่นแหละ ครับ ต้มไก่มันใส่หม้อเสิร์ฟแบบนี้คือกินอยู่เถียงนี่ครับ เนี่ยไก่เพิ่น
เอาไก่ย่างไหม ไก่ย่างไหม อ๋อ
สีฝืดๆ คออยู่ ลืม เขาเอิ้นหยังเกาะ ไอ้นี่
มันจะเป็นแม่ยุทธเหรอ
จอกบ่ โจก เอาลองคอ ไก่เพิ่นคล้ายๆ ไก่เขาสวนกวางครับผม ที่มันเป็นแพ็คนะครับ ไก่บ้าน ไก่บ้านหรือไก่สามสายพันธุ์พุ้น ไข่เจียว ปลานิลทอด น้ำจิ้มไก่ปะ บรรยากาศดีๆ ครับผม เที่ยงเนี่ยมันมีแดดอยู่ ปลาซิวเพิ่นก็ตัวใหญ่ๆ ย่านถืกก้าง บ่กล้าโมมทั้งตัว ก้างมันตัวใหญ่เนาะ มันติดคอกันเด้อ ครับ อร่อยทุกเมนูเหมือนเดิม
เช็ดปาก
น่าจะเก่าแล้วเนี่ย
เช็ดไปใครล่ะ มองดูกล้องพ่อ เป็นไฟกินไหมเนี่ย
นี่เป็นสูตรเพิ่นหมักเองนะครับ บ่แม่นดอกไก่แมคโคร คนละอย่าง
ค่ะ
ปลากับเพิ่น นี่ผักบุ้ง ผักกาด หัวพา อันนี้บักตูมแขกบ่ นี่ก็น่าจะเป็นใบหยังก็บ่ฮู้กันนะ ผักกระโดนบ่ อันนี้ผักกาดหืนครับผม ใส่กับบักหุ่งนี่ ใส่กับตำบักหุ่งนี่เข้ากันคัก
ไก่เขาก็ไม่กินอะไรนะ
กินอร่อย
แต่หนูเช็ดมืออยู่เนี่ย
เรื่องอาหาร
เล่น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  เดี๋ยวให้มันดูเหอะ แล้วแชมป์
มาเด้อครับ ผู้ใดอยู่แถวอุบล แถวศรีสะเกษ ใกล้ๆ แถวนี้ครับ ซิมเบิ่งครับผม โดนๆ เที่ยวมาเทื่อนึงนะครับ ข้างนอก
กินแล้วมันส้มตำกิน
แม่ไม่รู้
ไปไหม
ครับ หม้อบังหมกปลาซิว เอาหม้อก่อน ดูตัวใหญ่ๆ ครับ ใส่มือนะครับเด้อ อาหารบ้านเฮาใส่มือ ครับ ข้าวสารตอนใหญ่ๆ มาครับ สี่รส ใส่กับผักกาดหื้นครับ เข้ากันครับกับผักกาดหื้น ตำบักหุ่ง ตัวอะไรอะ
ไก่แตน
อย่างนี้นี่แต่ว่ามันดีใจ จะร้องไห้จริง
ใส่มือเลยเด้อ
ดีใจมากๆ ไม่ได้หรอก ร้องเป็นน้ำท่วม
ตัวปลาซิวเพิ่น มีแต่ทางกลางครับผม เมื่อกี้บ่กล้า ยำได้เบิด ผมอำลำ
ไม่รู้นะ
หมกปลาซิว ใส่กระเจียวพริกผงของเขาครับ เว้าจนบ่อยาก แซ่บจนบ่อยากเว้าพุ้นนะครับ
อันนี้ไม่มีปลาไปดูป่าแต่ว่าถ้าปลามัน ทำไมอ่ะ นี่การอยู่ในข้าวเด็กไหมเนี่ย ใช่
กินข้าวกับมือใส่มือมันแซ่บนะครับเนาะ ปลาซิวเพิ่นตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ไข่ครับพี่น้อง เห็นบ่เนาะกล้อง ปลาซิวแม่ไข่ หากินยากเลย
เหมือนเรามันมีการตีเครื่องรีดผ้าแล้วมันก็อยากไปทำแต่ก็ยังเป็นหนีไม่ทัน
กินคือยังคิดฮอดสมัยแต่เก่าครับผม เฮ็ดนากับพ่อกับแม่สมัยเป็นเด็กน้อย อยู่เถียงนาเนาะ เฒ่าแม่ก็เพิ่นก็เฮ็ดนาไปแล้ว เฮาก็เล่นอยู่เทิงเถียง บรรยากาศเพิ่นเฮ็ดดีครับ สมัยแต่เก่าแม่ก็เฮ็ดนา ลูกก็เล่นหยอกกันอยู่เทิงเถียงจั่งซี้นะครับ จำลองบรรยากาศทุกมื้อมันหายากแล้ว ต่างผู้ต่างคนก็ต้องเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะครับเนาะ แล้วบ้านผมเฮ็ดปีละเทื่อเนาะ นาปีเขาเอิ้น แต่บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เฮาก็มักบรรยากาศบ้านๆแบบนี้ จักสิไปหาหม่องใดก็จั่งซี้ล่ะครับ บ่ได้อยู่เฮือนอยู่ซานเนาะ เฮามาอยู่ต่างถิ่นก็กินจั่งซี้ล่ะ หากินอาหารบ้านๆเฮา บรรยากาศ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม หน้าบ้านเฮา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ